ตอนที่สองร้อยหกสิบ ปฏิบัติการลอบสังหาร เจี้ยนเฉินตกใจและพยายามที่จะตั้งสติแล้วยิ้ม ถ้าท่านพี่ฉิงหยุนอยากที่จะช่วยเหลือข้า ข้าก็ยินดีอย่างยิ่งอย่างไรก็ตามข้าสับสนว่าท่านไม่กลัวที่จะยั่วยุตระกูลเซียและสร้างปัญหาให้กับนิกายเทียนหัวอย่างนั้นหรือ อัญญประกาศคู่ น้องเจี้ยนเฉินเจ้าอาจจะรู้เรื่องนี้แล้วแม้ว่านิกายเทียนหัวของพวกเราและตระกูลเซียจะอยู่ห่างไกลกัน แต่ก็เคยมีความขัดแย้งระหว่างพวกเราหลังจากนั้นศิษย์ของนิกายเทียนหัวก็หายไปอย่างลึกลับ พวกเราเดาว่าตระกูลเซียอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ แต่พวกเราไม่เคยพบหลักฐานที่ชัดเจนในการกระทำนี้ พวกเราอยากจะกำจัดตระกูลเซียแต่ถ้าพวกเราทำแบบนั้นนิกายเทียนหัวของพวกเราก็จะได้รับผลกระทบหนักเช่นกัน ดังนั้นมันจึงจะดีที่สุดที่จะเก็บเรื่องเหล่านั้นไว้ก่อน ในตอนนี้น้องเจี้ยนเฉินอยากจะสู้กับตระกูลเซีย พวกเราทั้งสามจะช่วยเจ้าอย่างเต็มที่ ฉิงหยุนพูดออกมา ฮ่าฮ่าแบบนั้นเองหรือ ถ้างั้นข้าก็ต้องขอบคุณท่านทั้งสามมากที่ช่วยเหลือ เจี้ยนเฉินหัวเราะอย่างมีความสุข เมื่อมีทั้งสามคนนี้กำลังของพวกเขาคงเพิ่มขึ้นหลายเท่า หลังจากนั้นเจี้ยนเฉินและศิษย์ของนิกายที่ยนหัวก็ไม่เสียเวลาพูดคุยต่อและขี่สัตว์อสูรออกไปไกลทันที ในตอนนี้ก็เกือบที่จะถึงรุ่งสางของวันใหม่แล้ว ท้องฟ้ายังคงมืดอยู่เพราะว่ามีเมฆบดบังพระจันทร์อยู่เล็กน้อย ลึกเข้าไปในท้องฟ้ามีเสียงฟ้าร้องดังอยู่ไกลๆ ห่างจากเมืองเวกประมาณสามร้อยไมล์มีกระโจมหลายร้อยหลังกระจัดกระจายอยู่พร้อมกับกองไฟที่ลุกอยู่ กองไฟสว่างไสวในยามค่ำคืนและเป็นประกายอย่างมีชีวิตชีวา มีกลางจุดตั้งค่ายพักแรมมีธงใหญ่ที่โบกไสวอยู่ในอากาศที่ทุกคนสามารถเห็นสัญลักษณ์เซียบนมันได้ ในตอนนี้กลุ่มใหญ่ได้ไปพักผ่อนแล้วดังนั้นจึงมีเพียงบางคนที่เดินตรวจตราไปมาระหว่างกระโจมในขณะที่คนที่เหลือกำลังใส่ดุ้นฟืนในกองไฟอยู่ ปัง เสียงฟ้าร้องดังขึ้นมาอย่างกระทันหันดังแสบหูไปทั้งค่ายพักแรมพร้อมกับแสงสว่างวาบ ทันใดนั้นเองทั้งค่ายก็สว่างเหมือนตอนกลางวัน หลังจากนั้นฝนห่าใหญ่ก็ตกลงมาจากท้องฟ้าและดับกองไฟทำให้ค่ายพักแรมตกอยู่ในความมืดมิดทันที ฝนที่ตกลงมาทำให้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย โชคร้ายจริงที่พวกเราต้องมาเจอสภาพอากาศที่เลวร้ายแบบนี้ หนึ่งในคนที่ตรวจตราสบถออกมาในขณะที่เขาคลานเข้าไปในกระโจมเพื่อที่จะหลบฝน ห่างออกไปห้าร้อยเมตรร่างของชายหลายคนก็ซุ่มเข้ามาใกล้เรื่อยๆโดยมีฝนและความมืดมิดคอยปิดบังร่างของพวกเขาอยู่ เสียงฝนช่วยกลบเสียงฝีเท้าของพวกเขาทำให้ไม่มีใครได้ยิน นี่คือกลุ่มของเจี้ยนเฉินและคนอื่นๆที่มาจากเมืองเวก สองร้อยเมตรห่างออกไปจากค่ายพักแรมเจี้ยนเฉินและกลุ่มก็หยุดหลังจากที่คุยเกี่ยวกับแผนการสักพัก เจี้ยนเฉินก็ไปที่ค่ายพักแรมในขณะที่คนอื่นยังอยู่ที่เดิม เจี้ยนเฉินหยุดที่กระโจมที่ใกล้ที่สุดก่อนที่จะเข้าไปอย่างระมัดระวัง ข้างในกระโจมมืดมากจนเจี้ยนเฉินมองไม่เห็นมือของตัวเองที่อยู่ตรงหน้าเขา ดังนั้นจึงไม่มีใครเห็นร่างของเขา เขาใช้จิตวิญญาณของเขาในการบอกว่าตัวเองอยู่ที่ไหนในกระโจมเขาสัมผัสได้ถึงชายสามคนที่กำลังหลับอยู่ด้านในเขาไม่ลังเลและใช้กระบี่ของเขาแทงออกไปที่คนทั้งสามทันทีก่อนที่จะออกไป เจี้ยนเฉินมั่นใจในเพลงกระบี่ของเขามากในการโจมตีทั้งสามนั้นเขาแทงไปที่คอของคนทั้งสามและฆ่าพวกเขาไปอย่างไร้เสียง ภายใต้ฝนที่กระหน่ำลงมาเจี้ยนเฉินก็ออกจากกระโจมนี้ไปยังอีกกระโจมหนึ่งในขณะที่ฝนหล่นมาที่เขาในตอนนี้เขาเปียกโชกไปด้วยน้ำทำให้เขาดูสกปรกไปหมด ในตอนแรกเจี้ยนเฉินวางแผนที่จะสู้กับตระกูลเซียในที่โล่งแต่หลังจากที่ฝนหาใหญ่ตกลงมาเขาก็ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแผนถ้าเขาสามารถลอบสังหารคนของตระกูลเซียได้ก่อนที่จะเกิดการต่อสู้แบบนั้นความแข็งแกร่งทางกำลังทหารของตระกูลเซียจะต้องลดลงถ้าเขาสามารถสังหารเซียนปฐพีในเผ่าได้แบบนั้นก็จะลดอันตรายให้กับเขาได้มาก อย่างไรก็ตามเจี้ยนเฉินไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถสังหารเซียนปฐพีได้หรือเปล่าดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะจัดการกับคนที่ระดับต่ำกว่านั้นก่อนเพื่อลดกำลังการต่อสู้ของตระกูลเซีย แม้ว่าการลอบสังหารจะไม่ใช่สิ่งที่เจี้ยนเฉินเชี่ยวชาญแต่การที่มีฝนตกหนักซึ่งช่วยเขาปิดร่องรอยการเคลื่อนไหวจึงไม่มีใครตรวจพบเขาได้ในเวลาอันสั้นเจี้ยนเฉินก็ฆ่าคนไปกว่าร้อยแล้วซึ่งเท่ากับประมาณสามในสิบส่วนของจำนวนทั้งหมดของตระกูลเซีย หลังจากสักพักถัดมาคนที่เจี้ยนเฉินฆ่าไปทั้งหมดก็เป็นจำนวนกว่าสองร้อยคนแล้วในตอนนี้กระโจมเกือบร้อยถูกย้อมไปด้วยเลือดด้านในเลือดในบางกระโจมไหลออกมาด้านนอกแต่ฝนก็ชะล้างมันออกไปอย่างช้าๆในขณะที่กลิ่นคาวเลือดยังคงคลักคลุ้งอยู่ในบริเวณ ที่จุดกึ่งกลางของที่ตั้งค่ายพักแรมในกระโจมใหญ่หัวหน้าตระกูลของตระกูลเซียกำลังหลับตานั่งขัดสมาธิฝึกฝนอยู่ร่างของเขาทั้งหมดดูเหมือนรูปปั้น จากนั้นจมูกของหัวหน้าตระกูลก็บิดเบี้ยวก่อนที่เขาจะลืมตาขึ้นมาแล้วจ้องอย่างอันตรายไปด้านนอก เขาพยายามตั้งใจฟังตาของเขาหรี่เล็กลงแปลกจริงทำไมถึงได้มีกลิ่นเลือดจางๆนะ เขาพยายามตั้งใจฟังมากขึ้นเป็นเวลาสั้นๆก่อนที่จะสัมผัสได้ถึงบางอย่างทันทีและเขาก็คำรามออกมาปลุกทุกคนให้ตื่นมีบางคนอยู่ที่นี่ หลังจากนั้นหัวหน้าตระกูลก็พุ่งออกมาจากกระโจมทันทีภายในบริเวณตั้งค่ายพักแรมในตอนนี้ทุกคนก็เริ่มตื่นขึ้นแม้ว่าจะมีฝนที่กระหน่ำลงมาก่อนที่พวกเขาจะออกมาจากกระโจม ในตอนนี้เมื่อตำแหน่งของเขาถูกเปิดเผยแล้วเจี้ยนเฉินก็ไม่ซ่อนตัวเองอีกต่อไปและเริ่มบินไปฆ่าคนที่อยู่ใกล้ที่สุดเพื่อที่เขาจะสามารถฆ่าคนให้ได้มากที่สุดในเวลาอันสั้น เจี้ยนเฉินเริ่มใช้กำลังทั้งหมดของเขากระบี่วายุโปรยของเขาบินไปอย่างเร็วและพุ่งทะลุคอของคนที่อยู่ใกล้เขาที่สุดทันที เมื่อรู้ว่าเจี้ยนเฉินอยู่ที่ไหนและกำลังจะทำอะไรหัวหน้าตระกูลก็คำรามออกมาดังก่อนที่จะเอาขวานยักษ์ออกมาและเหวี่ยงลงไปที่เขา ในเวลาเดียวกันเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษทั้งเจ็ดและชายทั้งสามจากนิกายเทียนหัวก็พุ่งมาที่ค่ายพักแรมทันทีจากที่อยู่ห่างสองร้อยเมตรออกไป กระบี่วายุโปรยในมือของเจี้ยนเฉินเริ่มเปล่งแสงสีเงินรางๆที่เห็นได้ชัดในยามค่ำคืนปราณกระบี่เข้มข้นปริมาณเล็กน้อยเริ่มไหลออกมาคนที่อยู่ใกล้ๆเจี้ยนเฉินสามารถสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวของมัน ในตอนนี้ทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็พุ่งเข้าไปที่เจี้ยนเฉินที่ยิงอยู่ในกลุ่มและเริ่มฆ่าอย่างไม่สนใครเจี้ยนเฉินหลบการโจมตีของหัวหน้าตระกูลและสังหารเซียนไปอีกสิบกว่าคนด้วยเพลงกระบี่ที่รวดเร็วของเขาแม้แต่เซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษยังต้องระวังตัวเมื่อเผชิญหน้ากับเจี้ยนเฉินเซียนธรรมดาไม่สามารถที่จะรับมือกับการโจมตีด้วยกระบี่ของเขาได้ดังนั้นเซียนทุกคนจึงถูกแทงที่คอโดยที่ยังไม่ทันมีโอกาสได้ร้องออกมาเสียด้วยซ้ำ เมื่อต้องสู้กับคนกลุ่มใหญ่พร้อมกับหัวหน้าตระกูลเช่นนี้แต่มันก็ยังมีอุปสรรคบางอย่างอีกในความมืดเจี้ยนเฉินไม่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนแต่ข้อจำกัดนี้ก็เกิดขึ้นกับตระกูลเซียเช่นกันพวกเขาไม่สามารถเห็นหรือคาดเดาการเคลื่อนไหวของเจี้ยนเฉินได้นอกเหนือไปจากนั้นพวกเขาก็กลัวว่าจะไปโดนพวกเดียวกันอีก เมื่อเห็นว่าคนในตระกูลล้มตายไปเรื่อยๆหัวใจของหัวหน้าตระกูลก็เต้นแรงในขณะที่เขาคำรามออกมาทุกคนหลีกทางไป อัญญประกาศคู่หลังจากที่เขาสั่งคนในตระกูลทุกคนก็กระจายตัวออกและปล่อยให้หัวหน้าตระกูลของพวกเขาสู้กับเจี้ยนเฉินในตอนที่ทุกคนเคลื่อนออกไปหัวหน้าตระกูลก็สามารถจับตำแหน่งของเจี้ยนเฉินได้และเขาไม่ลังเลที่จะจามขวานไปที่หัวของเจี้ยนเฉินทันที เมื่อสัมผัสได้ถึงคลื่นลมที่จู่ๆก็พุ่งมาทางเขาสายตาของเจี้ยนเฉินก็เป็นประกายในขณะที่เขายกกระบี่วายุโปรยขึ้นมาทันใดนั้นเองแสงสีม่วงฟ้าก็ปรากฏออกมาทำให้เจี้ยนเฉินกล้าที่จะเอากระบี่ออกมารับขวานของหัวหน้าตระกูล เจี้ยนเฉินค่อนข้างคุ้นเคยกับปราณกระบี่สีม่วงฟ้าแล้วในตอนนี้เขาต้องการที่จะทดสอบว่าเขาสามารถที่จะทำลายอาวุธเซียนของเซียนปฐพีได้หรือไม่ ตอนที่สองร้อยหกสิบเอ็ดการสังหารเซียนปฐพี เครงกระบี่วายุโปรยและขวานได้ปะทะกันในอากาศด้วยเสียงที่ดังกึกก้องขณะที่พลังงานระเบิดออกมาจากแรงกระแทกและกระจายรอบตัวพวกเขาออกไปในทุกทิศทางในขณะที่อาวุธเซียนสองชิ้นแยกจากกันร่างของเจี้ยนเฉินก็ถูกส่งตัวบินกลับไปอย่างควบคุมไม่ได้แขนที่ถือกระบี่อยู่ก็สั่นเล็กน้อยท้ายที่สุดแล้วเมื่อเทียบกับหัวหน้าตระกูลเซียเขายังอ่อนแอกว่ามากปราณกระบี่สีม่วงฟ้าสามารถสร้างความแข็งแกร่งให้กับการโจมตีของเขาแต่มันก็ไม่สามารถที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับพลังเซียนได้เมื่อปะทะกับหัวหน้าครั้งหนึ่งอวัยวะภายในของเจี้ยนเฉินก็ปั่นป่วนจนเขาแทบจะกระอักเลือดออกมา มีความแตกต่างอย่างมากระหว่างเซียนปฐพีและเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษมันราวฟ้ากับดินแม้แต่ทักษะการต่อสู้ก็ไม่ได้ช่วยลดช่องว่างใดๆถ้าเจี้ยนเฉินไม่ได้เสริมสร้างร่างกายให้แข็งแกร่งเขาคงได้รับบาดเจ็บสาหัส หัวหน้าตระกูลเซียหน้าซีดและตัวสั่นครู่หนึ่งจากนั้นสีหน้าของเขาก็มืดลงเขาส่งเสียงคำรามขณะที่มีเลือดไหลออกมาจากมุมปากของเขาเล็กน้อย หัวหน้าตระกูลตกใจมากขณะที่เขานำอาวุธขึ้นมาตรวจสอบแม้ว่าข้างนอกจะมีมืดมากแต่ด้วยการเชื่อมโยงระหว่างเขากับอาวุธเซียนเขาก็รู้สึกได้ว่ามีรอยบิ่นบนขวานของเขา ทำไมเป็นไปได้อย่างไรหัวหน้าตระกูลพูดออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ในขณะนี้จิตใจของเขาฟุ้งซ่านและใบหน้าของเขาไม่ได้ดูสงบอีกต่อไปเขาตกใจสุดขีด เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับเซียนปฐพีด้วยอาวุธเซียนที่แข็งแกร่งอย่างหาที่เปรียบมิได้อาจกล่าวได้ว่าทุกคนที่อยู่ต่ำกว่าระดับเซียนสวรรค์หากไม่ได้ใช้ทักษะการต่อสู้จะไม่สามารถทำร้ายอาวุธเซียนของเขาได้ในขณะนี้อาวุธเซียนของเขาได้รับความเสียหายอย่างไม่คาดคิดมันบิ่นไปประมาณหนึ่งนิ้วข้อเท็จจริงนี้เพียงอย่างเดียวทำให้เขาตกใจมาก เป็นไปได้หรือไม่ที่คู่ต่อสู้เป็นผู้เชี่ยวชาญในระดับเซียนสวรรค์ หัวหน้าตระกูลเซียครุ่นคิดแต่ทันทีที่ความคิดปรากฏในหัวของเขาเขาก็ปฏิเสธทันทีว่ามันไม่จริงเจี้ยนเฉินคนที่อยู่ตรงหน้าเขาอ่อนแอดังนั้นจึงไม่มีทางที่เขาจะเป็นเซียนสวรรค์ได้ ถ้าอย่างนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่หัวหน้าตระกูลเซียเริ่มซีดเซียวเนื่องจากเลือดยังคงไหลอย่างต่อเนื่องเขาไม่สามารถจินตนาการได้ว่าอาวุธเซียนของเขาบินได้อย่างไรสามัญสำนึกบอกว่าใครก็ตามที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับอาวุธเซียนของเขาคือสุดยอดผู้เชี่ยวชาญในทวีปเทียนหยวนผู้เชี่ยวชาญเช่นนั้นสามารถฆ่าเขาได้อย่างง่ายดายเหมือนกับการฆ่ามดโดยที่เขาไม่สามารถตอบโต้ได้ เนื่องจากอาวุธเซียนของเขาบินไปเขาจึงเจ็บปวดอย่างรุนแรงเช่นกัน ในขณะที่หัวหน้าตระกูลอยู่ในช่วงเวลาแห่งความสับสนกระบี่ของเจี้ยนเฉินก็พุ่งมาที่เขาอีกครั้งแล้วแสงสลัวที่เปล่งออกมาจากกระบี่วายุโปรยนั้นชัดเจนเหมือนกลางวันในเวลากลางคืนมันรวดเร็วดุจสายฟ้ากระบี่บินผ่านสายฝนด้วยความเร็วที่ไม่มีใครเทียบได้มันเล็งไปที่คอของหัวหน้าตระกูล เจี้ยนเฉินเป็นคนที่รวดเร็วแต่หัวหน้าตระกูลเซียก็เป็นเซียนปฐพีสำหรับเขาความเร็วของเจี้ยนเฉินนี้หมายความว่าเขาไม่ควรมองว่าเขาเป็นมหาภัยระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษอีกต่อไป หัวหน้าตระกูลกดแผลของตัวเองและยกอาวุธเซียนของเขาขึ้นมาปล่อยพลังเซียนสีฟ้าทันใดนั้นน้ำที่อยู่รอบๆก็เริ่มบินไปหาอาวุธราวกับว่ามีสิ่งดึงดูดลึกลับมันบินไปที่ขวานในมือของเขาและเริ่มควบแน่นที่ปลายอาวุธน้ำเริ่มหมุนรอบก่อนที่จะก่อตัวเป็นมังกรวารีและพุ่งไปยังเจี้ยนเฉิน อย่างไรก็ตามปราณกระบี่สีม่วงฟ้าบนกระบี่ของเจี้ยนเฉินก็เจาะทะลุผ่านมังกรวารีและยังคงบินไปที่ลำคอของหัวหน้าตระกูล ในตาของหัวหน้าตระกูลกระพริบอย่างเป็นอันตรายและเขาเหวี่ยงอาวุธใส่เจี้ยนเฉินขวานในมือของเขามีพลังเซียนจำนวนมากซึ่งเสียงของมันเมื่อกระแทกลงทำให้เกิดเสียงฟ้าร้องราวกับสามารถแบ่งแยกท้องฟ้าได้ส่วนโค้งของขวานนี้มีความลึกลับที่ลึกซึ้งบางอย่างที่กดลงมาบนร่างกายของเจี้ยนเฉิน คราวนี้หัวหน้าตระกูลใช้ทักษะการต่อสู้ ถ้าใช้ทักษะการต่อสู้อย่างถูกต้องจะทำให้เกิดแรงกดดันที่ทรงพลัง ระดับทักษะการต่อสู้ที่สูงกว่านั้นก็คือแรงกดดันที่มากขึ้น ทุกครั้งที่มีการใช้ทักษะการต่อสู้ มันจะทำให้ผู้คนนับไม่ถ้วนต้องตกใจและอาจเปลี่ยนผลลัพธ์ขององค์การต่อสู้ในเสี้ยววินาที ทักษะการต่อสู้บางอย่างอาจมีความกลมกลืนเพื่อใช้กับการโจมตีทั่วไปเพื่อปกปิดการใช้มัน รูปแบบการโจมตีประเภทนี้จะทำให้ยากต่อการคาดการณ์และการเข้าใจ ราวกับว่ามันเป็นปริศนาของโลกที่พลังที่น่าเกรงขาม พลังที่อยู่เบื้องหลังขวานของหัวหน้าตระกูลผู้นี้นั้นไม่ธรรมดาเลย มันเป็นพลังแข็งแกร่งมากเมื่ออาวุธเซียนทั้งสองชิ้นปะทะกัน พลังที่ครอบงำของขวานทำให้เจี้ยนเฉินลอยออกไปและกระอักเลือดออกมาเต็มปาก อย่างไรก็ตามหัวหน้าตระกูลก็ไม่สามารถหลบหนีได้โดยปราศจากรอยขีดข่วน เขามองเจี้ยนเฉินด้วยความกลัวและสายตาที่คาดไม่ถึงขณะที่เขากำลังกระอักเลือดออกมา บนขวานของเขายังมีรอยหยักขรุขระอีกขนาดเท่ากันรอยบิ่นเดิม ในขณะที่การปะทะกันครั้งล่าสุดทำให้เจี้ยนเฉินถูกส่งตัวลอยออกไป อาวุธเซียนของเขาก็ได้รับความเสียหายอีกครั้ง อาวุธเซียนของเขานั้นแปลกมากแม้ว่าตัวเขาเองจะไม่ได้เป็นเซียนสวรรค์แต่การโจมตีของเขานั้นหาผู้ใดเปรียบได้ ข้าไม่สามารถปะทะกับเขาแบบนี้ได้อีก หัวหน้าตระกูลสรุปในใจเขาสับสนมากแต่ยังโลภอยากรู้ว่าเจี้ยนเฉินทำเช่นไรเพื่อให้การโจมตีของเขาแข็งแกร่งขึ้นหลายเท่า มันเป็นเพราะทักษะการต่อสู้หรือไม่ หรืออาจเป็นสมบัติล้ำค่าบางอย่าง ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรมันต้องเป็นสมบัติล้ำค่าอย่างไม่ต้องสงสัย และถ้าเขาคว้ามันมาได้ ในขณะที่เขาเริ่มค้นหาร่องรอยหัวหน้าตระกูลเซียรู้สึกว่าหัวใจของเขาเริ่มเต้นอย่างดุเดือดก่อนที่จะจ้องมองเจี้ยนเฉินด้วยความโลภ เจี้ยนเฉินกระโดดขึ้นมาจากพื้นพร้อมกับหน้าผากที่เต็มไปด้วยเหงื่อ เขาไม่มีเวลาดูบาดแผลของตัวเอง เขาทำได้เพียงปะทะกับผู้อาวุโสอีกครั้ง แม้ว่าอาการบาดเจ็บจะค่อนข้างร้ายแรง แต่อาวุธของหัวหน้าตระกูลก็ได้รับความเสียหายถึงสองครั้งในขณะนี้ทำให้บาดแผลของเขารุนแรงกว่าของเจี้ยนเฉิน ดังนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับหัวหน้าตระกูล บาดแผลของเจี้ยนเฉินอาจกล่าวได้ว่าค่อนข้างเบา กระบี่ของเจี้ยนเฉินตัดผ่านสายฝนที่ตกลงมาอย่างรวดเร็วขณะที่มันบินไปยังหัวหน้าตระกูล ในตอนนี้หัวหน้าตระกูลได้ตระหนักว่าพลังส่วนตัวของเจี้ยนเฉินนั้นไม่แข็งแรงนัก แต่การโจมตีของเขานั้นเกินความสามารถของเขาเอง ดังนั้นเขาจึงกลัวการปะทะกันอีกครั้ง หัวหน้าตระกูลจึงย้ายออกจากทางก่อนที่จะพยายามลงมือโจมตี เพลงกระบี่ของเจี้ยนเฉินเน้นความเร็ว ถึงแม้หัวหน้าตระกูลจะพยายามอย่างหนักเพื่อหลบหลีกเขาแต่ก็ยังไม่เร็วพอที่จะเคลื่อนตัวออกไปให้พ้นทาง เจี้ยนเฉินรู้ว่าเซียนปฐพีได้เปรียบเขาอย่างชัดเจน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องจำเป็นที่เขาจะต้องพยายามโจมตีอาวุธเซียนของหัวหน้าตระกูล ด้วยสิ่งนี้ความแข็งแกร่งของหัวหน้าตระกูลจึงถูกจำกัด ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถโจมตีหรือปกป้องได้อย่างอิสระ ในอีกด้านหนึ่งฉิงหยุนฉิงมู่และฉิงชันต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษทั้งเจ็ดของกลุ่มทหารรับจ้างอัคนี พวกเขาต่อสู้กับสมาชิกหลายสิบคนที่เหลือของตระกูลเซีย เมื่อเจี้ยนเฉินฆ่าตระกูลเซียส่วนใหญ่ตอนที่นอนหลับ คนส่วนน้อยที่เหลืออยู่เป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ดังนั้นแม้ว่าพวกเขาจะเสียเปรียบเรื่องจำนวนคน พวกเขาก็ยังพอรับมือไหว ฉิงหยุนเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษขั้นสูงและเขาก็ยังมีอาวุธธาตุดิน ทำให้ทักษะการต่อสู้ของเขายิ่งอันตรายยิ่งขึ้นเมื่อใช้โจมตีตระกูลเซีย เจี้ยนเฉินและหัวหน้าตระกูลเซียยังคงผลักกันโจมตีหลายครั้ง แม้หัวหน้าตระกูลจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหลบกระบี่ของเจี้ยนเฉิน เขาก็พลาดและถูกแทงสามครั้งขวานของเขาต้องบิ่นไปอีกห้าจุดด้วยจำนวนความเสียหายที่เพิ่มขึ้นกับอาวุธของเขาทำให้บาดแผลของหัวหน้าตระกูลนั้นรุนแรงยิ่งขึ้น ถ้าอาวุธของเขาถูกเจี้ยนเฉินทำลาย เขาจะต้องสูญเสียพลังทั้งหมดรวมถึงชีวิตของเขาด้วย เจ้าเป็นใครและเหตุใดเจ้าจึงโจมตีตระกูลเซียของข้า ตระกูลเซียไปทำอะไรให้เจ้าไม่พอใจ หัวหน้าตระกูลถามด้วยความสับสน เจี้ยนเฉินไม่หยุดการโจมตีเขาตอบอย่างเย็นชาว่า ข้าจะบอกให้เจ้ารู้ก่อนตายข้าเป็นผู้ชายที่ตระกูลเซียของเจ้ากำลังจะจัดการ ในตาของหัวหน้าตระกูลหรี่แคบลงเมื่อเขาจ้องมองเจี้ยนเฉินอย่างตั้งใจ เจ้าคือเจี้ยนเฉินหรือ อัญประกาศคู่ ใช่แล้ว เจี้ยนเฉินไม่คิดที่จะปฏิเสธมัน การโจมตีด้วยกระบี่ของเขาทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นราวกับว่าเขากำลังจะประหารชีวิตหัวหน้าตระกูลในวันนี้ เขาไม่ต้องการให้กลุ่มทหารรับจ้างอัคนีของเขาตกเป็นเป้าหมายของเซียนปฐพี เจี้ยนเฉินทำไมเราไม่ลองมาเจรจากันก่อน ตอนนี้หัวหน้าตระกูลเริ่มแสดงความอ่อนแอ เห็นได้ชัดว่าเขาเสียเปรียบและดังนั้นหากสิ่งนี้ดำเนินต่อไปในทางนี้ท้ายที่สุดเขาก็ต้องตาย เป็นไปไม่ได้เจี้ยนเฉินปฏิเสธความพยายามของหัวหน้าตระกูลเซีย เมื่อได้ยินเช่นนี้หัวหน้าตระกูลจึงโกรธมากก่อนที่จะจ้องมองเจี้ยนเฉินผ่านความมืด เจี้ยนเฉินเรื่องในวันนี้ข้าเซี่ยฟานจะจดจำไว้แน่นอน หลังจากนั้นหัวหน้าตระกูลจึงหันกลับและเริ่มหนี เจี้ยนเฉินรู้ว่าในสายฝนและความมืดมิดนี้ถ้าหัวหน้าตระกูลอยู่ไกลเกินไปเขาจะไม่สามารถตามได้ทัน เขาจึงรีบไล่ตามไปทันที ในขณะที่บาดแผลของหัวหน้าตระกูลค่อนข้างรุนแรง แต่เขายังคงเป็นเซียนปฐพีพลังเซียนภายในของเขานั้นเพียงพอที่จะทำให้ตัวเองวิ่งได้เร็วพอที่เจี้ยนเฉินจะไม่สามารถตามทัน เมื่อเห็นว่าหัวหน้าตระกูลอยู่ห่างออกไปมากขึ้นเรื่อยๆดวงตาของเจี้ยนเฉินก็เปล่งประกายอย่างโหดเหี้ยม ราวกับหิ่งห้อยสองตัวในตอนกลางคืน กระบี่วายุโปรยในมือแยกออกจากมือของเขาทันทีราวกับว่ามันถูกทำให้มีชีวิตขึ้นมา พับ หัวหน้าตระกูลไม่คิดว่าเจี้ยนเฉินจะสามารถบรรลุความสำเร็จที่แปลกประหลาดเช่นนี้ได้ ดังนั้นเขาจึงถูกโจมตีโดยไม่รู้ตัว ปล่อยให้กระบี่วายุโปรยเจาะทะลุคอ ตอนที่สองร้อยหกสิบสอง เสร็จสิ้น ฝนตกหนักและความมืดมิดทำให้การมองเห็นพร่ามัว เมื่อรวมกับความจริงที่ว่าคนของตระกูลเซียยังคงต่อสู้กันอยู่จึงไม่มีใครสังเกตเห็นความตายของหัวหน้าตระกูลเซีย หลังจากเจาะทะลุคอของหัวหน้าตระกูล กระบี่วายุโปรยก็หมุนไปในอากาศแล้วบินกลับไปที่มือของเจี้ยนเฉิน หัวหน้าตระกูลเซียสมกับที่เป็นเซียนปฐพีแม้หลังจากถูกแทงทะลุคอเขาก็ยังไม่ตายดวงตาทั้งสองข้างของเขาเปิดกว้างด้วยความหวาดกลัว แต่โชคไม่ดีที่ลำคอของเขาถูกเจาะ เขาจึงสูญเสียความสามารถในการพูด มิฉะนั้นเขาจะพูดสิ่งที่อยู่ในใจขณะที่เขาอยู่ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต เนื่องจากกระบี่ที่แทงทะลุคอของเขานั้นรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อและสามารถบินไปในอากาศได้อย่างอิสระ เขาจึงไม่รู้ว่ากระบี่นี้คืออะไร พลังชีวิตของเขาลดน้อยลงไปเรื่อยๆเขาปิดตาอย่างช้าๆในขณะที่เขายังคงพยายามไขปริศนาที่อยู่ในใจของเขาต่อไป สามารถได้ยินเสียงฟ้าร้องจากท้องฟ้าอีกครั้งขณะที่สายฟ้าส่องทั่วทั้งพื้นที่ชั่วครู่หนึ่ง ฝนห่าใหญ่ตกลงมาอย่างหนักจนความรู้สึกของทุกคนได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ร่างที่เปียกชุ่มของเจี้ยนเฉินยังคงมีหยดน้ำในขณะที่เขาเดินไปที่ศพเจี้ยนเฉินนั่งลงและดึงเข็มขัดมิติออกจากเอวของเขาและดึงแหวนมิติของจากนิ้วของเขาด้วยการตรวจสอบสั้นๆเพื่อดูว่ามันไม่ได้รับความเสียหาย จากนั้นเขาก็ออกจากพื้นที่ทันที หัวหน้าตระกูลเซียเป็นผู้นำและเป็นผู้ก่อตั้งตระกูล ในขณะเดียวกันเขาก็ยังเป็นเซียนปฐพี ซึ่งหมายความว่าความมั่งคั่งของเขาจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อเจี้ยนเฉินและกลุ่มทหารรับจ้างอัคนี หลังจากสังหารหัวหน้าตระกูลเจี้ยนเฉินก็ไม่ได้หยุดเฉยและพุ่งเข้าหาคนของตระกูลเซียทันที เนื่องจากเขาไม่ชอบคนในตระกูลเซียเขาจึงไร้ความปราณี เมื่อผู้ชายเหล่านี้แต่ละคนเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูล ถ้าพวกเขาถูกฆ่าตายทั้งหมดความแข็งแกร่งของตระกูลเซียก็จะอ่อนแอลงอย่างมาก ตระกูลเซียมีข้อได้เปรียบเพราะมีเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษหลายคนและยังมีเซียนผู้เชี่ยวชาญความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของพวกเขามากพอที่จะทำให้เซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษเจ็ดคนได้รับบาดเจ็บแม้แต่ฉิงชันและฉิงมู่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส ทำให้เหลือแค่ฉิงหยุนที่มีพลังเซียนธาตุดินและทักษะการต่อสู้ที่ไม่ได้รับอันตราย เขาต่อสู้กับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษหลายคนด้วยตัวเอง ซึ่งช่วยลดแรงกดดันให้กับคนอื่นๆได้อย่างมาก เมื่อเจี้ยนเฉินเข้ามาเพิ่มความได้เปรียบก่อนหน้านี้ของตระกูลเซียก็ถูกพลิกกลับเซียนผู้เชี่ยวชาญสองสามคนที่ร่วมกันต่อสู้อาจสามารถคุกคามและฆ่าเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษได้ แต่ในสายตาของเจี้ยนเฉินพวกเขาไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าลูกแกะ เจี้ยนเฉินพุ่งเข้าไปในกลุ่มของตระกูลเซียด้วยกระบี่วายุโปรย เขาโจมตีด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง การโจมตีด้วยกระบี่แต่ละครั้งจบลงที่ลำคอของคนตระกูลเซีย และก่อนที่พวกเขาจะตอบสนองได้เจี้ยนเฉินก็พรากชีวิตไปจากพวกเขาแล้ว ภายใต้ความเร็วในการฆ่าที่เจี้ยนเฉินกำหนดไว้ ตัวเลขของตระกูลเซียจึงลดน้อยลงอย่างรวดเร็ว และไม่นานหลังจากนั้นก็ไม่มีใครหลงเหลืออีกเลย ด้วยลักษณะการปรากฏอย่างฉับพลันของเจี้ยนเฉินทำให้สามคนจากนิกายเทียนหัวรู้สึกประหลาดใจอย่างมาก มีสามร้อยคนจากตระกูลเซียรวมถึงหัวหน้าตระกูล ทุกคนถูกฆ่าตายโดยไม่มีใครหลบหนีพ้นสักคนเดียว ในอีกด้านหนึ่งเซียนผู้เชี่ยวชาญของกลุ่มทหารรับจ้างอัคนี ฉิงชั้นและฉิงมู่ได้รับบาดเจ็บพวกเขาทุกคนมีบาดแผลเปิดซึ่งเลือดไหลออกมา น้องเจี้ยนเฉินหัวหน้าตระกูลเซียตายแล้วหรือ ฉิงหยุนหายใจหอบขณะถามเจี้ยนเฉิน เนื่องจากเจี้ยนเฉินและหัวหน้าตระกูลได้ต่อสู้ในระยะไกลในที่มืดมิด ฉิงหยุนจึงไม่สามารถบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับการต่อสู้ นอกจากนี้ด้วยความกดดันที่เขารู้สึกในระหว่างการต่อสู้ เขาจึงไม่มีเวลาไปสนใจสิ่งรอบข้าง เจี้ยนเฉินยิ้มแต่ด้วยความมืดจึงทำให้คนอื่นจึงมองไม่เห็น ไม่ต้องกังวลข้าจัดการตาแก่ผู้นั้นไปแล้ว จากนั้นชายสามคนจากนิกายเทียนหัวรู้สึกเหงื่อออกที่หน้าผาก พวกเขารู้สึกตกใจอย่างยิ่งกับข่าวนี้ ไม่มีใครคิดว่าเจี้ยนเฉินจะสามารถฆ่าเซียนปฐพีด้วยทักษะการต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว ยิ่งไปกว่านั้นจากข้อมูลที่พวกเขารวบรวมมาก่อนหน้านี้ พวกเขารู้ว่าหัวหน้าตระกูลนั้นเป็นเซียนปฐพี วัฏจักรที่สองซึ่งกำลังจะเข้าสู่วัฏจักรที่สาม ดีแล้วที่นิกายเทียนหัวของเราเลือกที่จะไม่โจมตีเจี้ยนเฉิน เพื่อประโยชน์ของแกนอสูรระดับห้ามันไม่คุ้มค่าเลยที่จะทำให้คนที่เก่งกาจเช่นนี้เป็นศัตรู ฉิงหยุนคิดกับตัวเอง เจี้ยนเฉินเดินขึ้นไปหาทหารรับจ้างอัคนีคนอื่นๆและมองไปที่ทุกคนแล้วถามว่ามีใครได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือไม่ เจี้ยนเฉินไม่อยากสูญเสียเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษเหล่านี้ไปในสนามรบ อาการบาดเจ็บเล็กน้อยคงไม่ถึงชีวิตหรอก เต้าคังพูดเสียงอ่อน น้องเจี้ยนเฉินบาดแผลของเจ้าดูสาหัสมากเราควรมุ่งหน้ากลับไปที่เมืองเวกและให้เซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงมาดูอาการ ฉิงหยุนเสนอ เจี้ยนเฉินพยักหน้าคว้าเข็มขัดมิติของทุกคนของตระกูลเซียนในสนามรบและรีบออกเดินทาง หลังจากนั้นเขาก็พากลุ่มกลับไปที่เมืองเวก เจี้ยนเฉินเมืองเวกไม่มีเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสง และถึงจะมีคงหายากมากเจ้าควรพาพวกเขากลับไปก่อนข้าจะไปตามหาที่เมืองชั้นสองซึ่งอยู่ใกล้เคียง ฉิงหยุนเสนอ งั้นข้าก็ต้องขอพึ่งท่านด้วยพี่ฉิงหยุน เจี้ยนเฉินพูดด้วยความเคารพ ฮ่าฮ่าน้องเจี้ยนเฉินไม่จำเป็นต้องสุภาพขนาดนั้น ฉิงหยุนตอบก่อนออกเดินทางด้วยตัวเอง เนื่องจากฉิงชันและฉิงมู่ได้รับบาดเจ็บ พวกเขาจึงติดตามเจี้ยนเฉินและคนอื่นๆกลับไปที่เมืองเวก การเดินทางกลับสู่เมืองเวกค่อนข้างช้าเนื่องจากอาการบาดเจ็บ พวกเขาใช้เวลานานพอสมควรและสุดท้ายก็มาถึงที่เมืองเวกในช่วงสาย หลังจากไปถึงตระกูลโคเจี้ยนเฉินก็หาห้องพักสองสามห้องให้คนเก้าคนพักเขาทาสมุนไพรบางชนิดลงบนบาดแผลและให้โอสถสำหรับกินเพื่อให้แผลหายเร็วขึ้น ในตอนเย็นฉิงหยุนได้นำชายเสื้อคลุมสีขาวกลับไปที่ตระกูลโค ชายคนนี้อายุประมาณ ยี่สิบแปด ปีดูท่าทางอ่อนแอเขามีใบหน้าที่หยิ่งผยองเมื่อเขาเข้ามาพร้อมกับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษผิวคล้ำ